นี่นะครับเราก็จะล่องเรือกันแบบนี้นะฮะอย่างที่ตอนนี้แขกกำลังมาสองลำ ก็จะล่องเรือมาจากแก่งบางระจันมาถึงแก่งสองใช้เวลาประมาณ ไปกลับก็ถ้าดูผีเสื้อใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษหรือเกือบชั่วโมง ก็จะมีล่องเรือมาเรือแล้วก็นั่งได้ประมาณสัก5-6 คน5 ถึง 6เพื่อมาดูแมงกะพรุนน้ำจืด แต่บางวันอาจจะเห็นน้อยเห็นมากไม่เท่ากันนะครับ จุดนี้เขาเรียกแก่งสองนะฮะแก่งสองเมื่อก่อนนี้คาดว่าจะเป็น ทางข้ามของช้างเก่านะครับนะแล้วช้างพอมันข้ามพอน้ำแห้งกลายเป็นมูลสัตว์เป็นมูลช้างพวกผีเสื้อก็จะมากินเราก็เลยมาทำโป่งเทียม ล่อไว้นะครับ นะครับ ก็จะลงเรือมาอย่างนี้ครับเนาะ นี่ฮะ ล่องลำน้ำเข็กไปกับ4 กิโลขากลับไปมีกิจกรรมให้อาหารปลาที่สำนักสงฆ์แก่งบางระจัน ก็จะเป็นเรือไม้ ตอนนี้กำลังเข้ามา2 ลำนะครับ ผีเสื้อเราก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะฮะเป็นจะเป็นนี่เป็นพวก เหลืองหนำใหญ่เยอะ รู้สึกจะเป็นประจำถิ่นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับตอนนี้ ที่หายากคือหางดาบ หางดาบปีกโค้งอันนี้ รู้สึกว่าปีนี้ยังไม่ลงนะครับมาเขาจะมาไม่เกิน2 ครั้งที่เห็นมาที่เนี้ย มาก็ประมาณ20 นาทีกลับ ครับนั้นนี่แขกก็จะมาดูแมงกะพรุนนะครับ ครับสนใจติดตามดูทาง YouTube นะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ แมงกะพรุนเยอะเลยนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็เยอะนะฮะพี่ลาควานดูตรงนั้นเลยเพียบ หรือไม่ต้องมาดูในหลุมก็ได้40-50 ตัวเนี่ย ไม่ต้องไปควานดูในหลุมนี้ก็ได้ เนี่ยนะทางนั้นเลยนะ ปั่นเอาเรือมาไม่ให้กวาดขึ้น
ไปถึงไหนครับ
คลิปอยู่ทำคลิปอยู่คลิปอยู่ ฮะเอาไม้กวาดเขาดูอ่ะ พอนี้มา2 ลำนะครับ ไกด์ของเราก็นายลานะฮะ อันนู้นไกด์แหวง ผีเสื้อเยอะนะครับ เสื้อเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์ นี่นะแมงกะพรุนครับผมเราก็จะมาดูแมงกะพรุน วันนี้ขึ้นเยอะนะครับวันที่14มีนานี่ขึ้นเยอะมาก ยิ่งสายยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณ 3,000 ตัวแล้วครับเนี่ย มันในน้ำอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันต้องกว้างกวักขึ้นมานะเพราะน้ำนิ่งมันจะลงครับผม ตัวเต็มที่ผมจับได้เหรียญ10 บาทเมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลย อยู่ในหลุมนี้นะครับเต็มที่เหรียญ10แล้วตัวนี้ ตัวนี้ไซส์นี้ไม่ค่อยจะมีนะฮะไซส์เหรียญ10ไม่ค่อยจะมี มาตรฐานเหรียญ5
ไหนไซส์เหรียญ 10นะ
ไซส์ใหญ่สุด
นะยังนี่ยังไม่ใหญ่ยังมีตัวอีกตัวนึงผมจับมาอยู่ในนี้นะฮะมันจมอยู่อันนี้ระดับเหรียญ5ฮะ มีตัวนึงที่ใหญ่เขาอยู่ในนี้แหละ
อ๋อพี่จับมาเลยเหรอ
ครับผมจับมาเลยไงครับ
มันไม่กัดเหรอ
ไม่เอาอะไรซ้อนใส่กระแตงมาไงพี่อย่าไปจับตัวเขา
อ๋อ
ในตัวเขามีน้ำ 99.5 ถึง 99.9% ครับผม ในตัวเขาน้ำเยอะ ไม่ต้องถามผมนะว่ากินได้ไม่ได้
กินไม่ได้
ครับไม่ต้องถาม ครับก็ขอโทษนะครับแก่งสองหนองแม่นาฮะจุดผีเสื้อแมงกะพรุน ล่องเรือศึกษาธรรมชาติระบบนิเวศ ขากลับให้อาหารปลาที่สำนักสงฆ์แก่งบางระจันนะครับ ครับตอนนี้ก็ดูแมงกะพรุนอยู่นะฮะวันนี้ขึ้นเยอะขึ้นเยอะมากเลย หลายร้อยตัวครับ เดี๋ยวดูผีเสื้อกันเนาะ เสื้อเยอะ ไกลแล้วนะหลังกลับเรือ นี่ก็เป็นพวกเหลืองหนามใหญ่โคนปีกดำหางติ่งช่อนนะครับ หนอนพุทราแถบหักศอก หนอนกระลำนะฮะเยอะ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามชมใหม่นะครับ